ก็หลังจากที่เมื่อเย็นนี้ทำกิจกรรมเสร็จนะครับพวกพี่เขาก็เริ่มมาอ่านข้อความที่พวกเราส่งกันไปในตู้เย็นครับ ก็สนุกครับก็มีความเฮฮาดีครับ ต่อจากนั้นก็เป็นกิจกรรม เหมือนทำให้พวกเราสามัคคีกันขึ้น รู้จักอะไรมากขึ้นครับ ก็สนุกมากครับเฮฮามาก ช่วยกันต่อโดมิโน ทำให้รู้จักการสามัคคีในหมู่ จากกิจกรรมโดมิโนนะครับ เพราะว่า เราทำอะไรคนเดียวไม่ได้ครับ ก็ต้องช่วยร่วมมือกันทำให้พวกเราก็สามารถ เหมือนเข้าใจกันนะครับ ว่าต้องช่วยกันสามัคคีกันไม่แตกแยกกัน แล้วก็ เป่าลูกโป่งไปใส่ในตัวรุ่นพี่เริ่มเจาะเรื่อยๆก็สนุกดีครับ ลูกโป่งถ้าผมเป่าคนเดียวผมก็ทำกันไม่เสร็จนะครับ คะแนนก็จะน้อย ก็ต้องช่วยกันในหมู่ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้องก็ต้องสามัคคีกันด้วยครับ
ตั้งแต่เมื่อเช้านะคะพี่ๆก็พาหนูออกกำลังกายตอนเช้าค่ะ ที่ลานใกล้ๆป้อมนะคะพี่ๆเขาก็สอนเต้นอาราบิกค่ะ สอนหลายท่ามากเลยค่ะ มีท่าเกี่ยวกับมวยกังฟูอะค่ะ ตอนแรกก็ชกมวยใช่ไหมคะ ตอนต่อไปก็มีตบ
ฝากไว้ เธอที่ทำ
เต้นอาราบิกเสร็จเราก็ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ Google พี่ๆเขาก็สอนค่ะ เช่นบอกว่า Google ไม่ใช่แค่ search หาข้อมูลเฉยๆ มีทั้งบวกเลข ลบเลข ทำอะไรหลายอย่าง แล้วก็หาหน่วย หาตัวแปร หาอะไรหลายอย่างค่ะ แล้วก็หาแผนที่ได้ค่ะ ค่ะ จากกิจกรรมครั้งนี้นะคะ หนูก็ได้รู้ความรู้มากมายเลยค่ะ เกี่ยวกับ Google เช่น สอนคิดเลขบวกเลข หาคำตอบ หาแผนที่ เอารูปมาใส่ใน Google แล้วก็หาว่าเป็นรูปอะไรได้ แล้วก็ช่วยให้เรารู้คำตอบง่ายๆโดยไม่ต้องไปนั่งคิดค่ะ Google เสร็จแล้วใช่ไหมคะ พี่เขาก็จะให้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับ Google นี่แหละค่ะ พี่เขาจะทดสอบว่าเราทำกิจกรรมได้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ ตอนแรกพี่เขาก็จะให้แบ่งเป็น3ทีม มีทีม A B C แต่ว่าอยู่ในทีมสีเดียวกันแหละค่ะ แต่ว่าให้แบ่งกันทำคนละหัวข้อ ก็ให้ไปแลก บัตรไปแลกคำถามอะไรมาก็มาหาข้อมูลค่ะ เสร็จจากตรงนี้นะคะ พี่เขาก็พาขึ้นไปชั้น3ไปเล่นเกี่ยวกับ ลูกโป่ง มันมีลูกโป่งน้ำแล้วก็ลูกบอล จากนั้นพอเล่นเสร็จพี่เขาก็ให้นำลูกโป่งที่เหลือค่ะ มาออกมาแล้วเป็น พี่เลี้ยงผู้ชายออกไปแล้วก็ให้น้องๆไปโยนลูกโป่งให้พี่เขาโหม่ง ถ้าโหม่งแตกก็ได้ลูกละ5คะแนน
ที่เธอคิด อะไรก็แค่กลัวว่าเธอเสียไปจริงๆก็เลยต้องขอให้เธอไม่เหลือใคร ขอให้เธอมีพบรักที่จริงใจขอให้